ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่าน น่าจะมีธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาท เป็นธนบัตร แบบที่สิบห้า รุ่นสอง แต่หลายท่านอาจ ไม่ได้สังเกตว่า ธนบัตรรุ่นนี้มีอะไรแอบซ่อนอยู่ใน ธนบัตร ซึ่งอาจจะด้วยลักษณะของ จะเป็น ตัวหนังสือหรืออักขระตัวเลขจะเป็นลักษณะแบบตัวเล็กๆจนเราแทบจะสังเกตไม่เห็น ความจริงแล้วธนบัตร ทุกฉบับจะมีลวดลายหรือ ลักษณะที่แตกต่างแต่จะมี รูปแบบในการ ออกแบบหรือ เขียน ลงในธนบัตร ซึ่งจะเป็นแบบตัวเล็กๆทำให้เราสังเกตยากและ บางทีก็อ่านไม่ได้ อย่างสังเกตธนบัตร รุ่นนี้จะมีอะไรที่แอบแฝง อยู่ในลวดลายของธนบัตรอยู่หลายจุด ซึ่งบางจุดเราก็จะ ต้องใช้แว่นขยาย เพื่ออ่าน อย่างเช่นจุดแรก โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง ยี่สิบ ปี และปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาท ในข้อความตรงนี้หลายท่านอาจจะ ยังไม่รู้ว่า ตำแหน่งของข้อความนี้อยู่ตรง จุดไหนของธนบัตร เราจึงจะมาชี้ ให้ทุกคนได้รู้ว่า ตำแหน่งของข้อความตรงนี้อยู่ที่ใต้พระฉายลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณรัชกาลที่ห้า ด้วยลักษณะของตัวหนังสือที่เล็กมาก แต่ข้อความตรงนี้เราสามารถจะเห็นได้ในธนบัตรทุกฉบับ แต่อีกจุดหนึ่งของธนบัตรฉบับนี้ จะมีเฉพาะบางฉบับหรือบางรุ่นของธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาท และประโยคหรือข้อความของธนบัตรฉบับนี้คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาท ถ้าดูคร่าวๆเราจะเห็นอยู่ สองสาม จุด แต่ที่แอบซ่อนอยู่ หลายท่านคงไม่ได้สังเกต เราจึงจะมาชี้จุดว่าหนึ่งร้อยบาท อยู่จุดไหนของธนบัตร และเราจะสังเกตเห็นว่า หนึ่งร้อยบาท จะมีอยู่ หลายจุด ดังนั้นธนบัตรทุกฉบับที่มีลวดลาย ทุกลวดลายจะมีความหมายและสื่อได้ทุกลวดลายก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ